สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องปอยอีกแล้วเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะปอยจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลย กระบะ Ranger FX4 Max นะคะซึ่งตัวนี้นะคะสนองราคาอยู่ที่ 1,189,000 บาทค่ะตัวนี้นะคะจะปรับโฉมใหม่มาจากเดิมนะคะคือใช้ตัวพื้นฐานของ XLT ค่ะมาปรับหน้าแต่งตัวใหม่นะคะตัวนี้ทั้งหน้าตากระจังหน้าในแบบใหม่นะคะช่วงล่างใหม่หมดเลยนะคะแต่งให้เป็นแบบยกสูงและออฟโรดนะคะสำหรับในตัวเครื่องยนต์ค่ะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 213 แรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะเปลี่ยนเป็นของ Fox ค่ะสำหรับในส่วนของยางนะคะตัวนี้จะเป็นยาง all terrain ค่ะเป็น BF Goodrich นะคะเป็นยางนำเข้าเลยนะคะตัวนี้ จะเป็นขอบ 17 ค่ะ 26570 R17 นะคะค่ะสำหรับในตัวของบันไดข้างตัวนี้นะคะจะออกแบบมาใหม่เลยจะแยกแบบหน้าหลังเลยนะคะตัวนี้จะกันลื่นได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะที่มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยสำหรับในโหมดของระบบเกียร์ค่ะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้10 speed เนาะสามารถเล่นเป็น manual ได้นะคะปุ่มสำหรับปรับนะคะ 2H 4H แล้วก็ 4 Low ในตัวที่เพิ่มมานะคะตัวนี้จะเป็นตัว switch bank ค่ะไว้สำหรับเวลาเราต่อสายไฟเชื่อมต่อสายไฟนะคะเพิ่มเติมแล้วก็ในโหมดของหน้าจอนะคะตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะแบบ 8 นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็น Sync 3แล้วนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในตัวของ FX4 Max ค่ะสำหรับรอบหน้านะคะลูกค้าอยากให้เรารีวิวในส่วนของตัวรถคันไหนนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตามลิงก์ LINE แล้วก็เพจโปรโมชั่นฟอร์ดบ้านดูด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ปอยขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ